อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 สื่ออังกฤษเปิดชื่อ 5 กุนซือที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล็อกเป้าหมายให้มากุมบังเหียนในซีซั่นหน้า โดยมีทั้งตัวเต็งมานานและรายล่าสุดก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยทีเดียว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ list 5 รายชื่อผู้จัดการทีมที่หวังดึงมาสานงานต่อจากราฟ รังนิกเอาไว้แล้ว ตามการรายงานจากดิการ์เดียนสื่อเมืองผู้ดี ขณะที่บริษัทรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษยังคงยกให้มาริซิโอ โปเชติโนเทรนเนอร์จากปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นเต็งหนึ่ง ตามมาด้วยเอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม สำหรับรายชื่อ 5 กุนซือและอัตราต่อรองที่จะได้มาคุมแมนยูไนเต็ด ล้านพูในเมืองผู้ดีมีดังนี้ 1. มาริซิโอ โปเชติโนอัตราต่อรอง 6-4 โปเชติโนเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งซึ่งมีความเป็นไปได้สูง เพราะมีโอกาสอำลาแป๊แชร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ โปเชติโนเป็นตัวเต็งและมีข่าวกับปีศาจแดงมานานแล้ว รวมถึงมีแนวโน้มว่าสนใจกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกหลังเคยกุมบังเหียนเซาท์แฮมป์ตันและท็อตแนมฮอสเปอร์ อันดับ 2 เอริกเทนฮากอัตราต่อรอง 11-4 กุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นหนึ่งในตัวเต็งมาสักระยะแล้ว และเป็นกุนซือที่แฟนบอลปีศาจแดงอยากให้เข้ามารับงานต่อจากรังนิกมากที่สุด เทนฮากพาอาแจ็กซ์ประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยเฉพาะการผ่านเข้าสู่รอบลึกๆในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกได้หลายครั้ง และกวาดแชมป์ในประเทศได้หลายสมัย รวมถึงมีแนวทางการเล่นที่เปิดเกมบุกอย่างน่าสนใจ อันดับ 3 โทมัส ทูเคิลอัตราต่อรอง 7-2 ทูเคิลโผล่เข้ามาอยู่ในลิสต์รายชื่อ และรั้งถึงเต็ง 3 หลังเชลซีเจอปัญหาใหญ่ โดนคว่ำบาตรอยู่ในเวลานี้ ส่งผลให้อนาคตของเจ้าตัวในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่แน่นอน ทูเคิลยืนยันว่าจะคุมเชลซีต่อไปจนจบซีซั่นนี้อย่างแน่นอน แต่ก็ไม่ได้พูดถึงฤดูกาลหน้า ทำให้มีการคาดว่ากุนซือชาวเยอรมันรายนี้มีโอกาสอำลาสโมสรในซัมเมอร์ แม้จะมีสัญญาจนถึงปี 2024 ก็ตาม อันดับ 4 หลุยส์ เอลิเก้ อัตราต่อรอง 33-1 นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ หลังเคยพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิก้าและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รวมถึงการทำทีมที่มีสไตล์การเล่นที่สวยงาม อย่างไรก็ตาม ปัญหาใหญ่คือเอลิเก้กำลังทำหน้าที่กุนซือทีมชาติสเปนอยู่ในเวลานี้ และต้องการทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับทัพกระทิงดุในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ช่วงปลายปี อันดับ 5 จูเลน โลเปเตกี อัตราต่อรอง 33-1 เป็นรายสุดท้ายที่ติดเข้ามาในลิสต์และเป็นชื่อที่น่าจะสร้างความประหลาดใจได้พอสมควร กุนซือสเปนวัย 55 ปี มีประสบการณ์คุมทีมใหญ่ในยุโรปมากมาย ทั้ง FC ปอร์โต เรอัลมาดริด และเซบียา นอกจากนั้นโลเปเตกียังเคยทำหน้าที่เป็นกุนซือให้กับทีมชาติสเปนระหว่างปี 2016 ถึง 2018 มาแล้วอีกด้วย ทำให้หากพูดถึงเรื่องประสบการณ์แล้วเขาไม่เป็นสองรองใครแน่นอน การตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยน้ำมือของแอตเลติโกมาดริดทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวหลงเหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ นั่นก็คือการคว้าตำแหน่งท็อปโฟร์มาให้ได้ และขณะที่ชัยชนะของหงส์แดงลิเวอร์พูลอาจจะไม่น่ายินดีนักเมื่อพวกเขากำลังมีลุ้นจะทาบสถิติการคว้าแชมป์ลีก 20 สมัยของแมนยู แต่ในอีกนัยหนึ่งการพ่ายแพ้ของอาร์เซนอลนั้นก็เป็นผลดีต่อพวกเขาอย่างแน่นอน แมนยูรั้งอันดับ 5 ตามหลังอาร์เซนอล 1 แต้มที่แข่งน้อยกว่า 3 นัดก่อนเกมเมื่อคืนนี้ และ 2 นัดหลังเกมก่อนจะเหลือเพียง1ในการไปเยือนแอสตันวิลล่าที่เพิ่งจะชนะมา 3 เกมรวด ดังนั้นเกมระหว่างทั้ง2ทีมช่วงปลายเดือนหน้าในเอมิเรตส์สเตเดียมจึงเป็นเกมที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการลุ้นคว้าตั๋วไปเล่นทั่วยุโรปฤดูกาลหน้า ขณะที่อาร์เซนอลยังมีเกมเยือนที่ยากรอพวกเขาอยู่ อย่างเช่นการเจอกับเชลซี เวสต์แฮม และนิวคาสเซิล ขณะเดียวกันกับเซาท์แฮมป์ตันและคริสตัลพาเลซที่ยังไว้วางใจไม่ได้เหมือนกัน แต่โปรแกรมของแมนยูก็ใช่จะง่ายซะทีเดียวกับการออกไปเยือนลิเวอร์พูลที่เป็นทีมคนละระดับกับพวกเขาไปแล้ว ควบคู่ไปกับฟอร์มที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ของตัวเองและการขาดความมั่นใจของผู้เล่น 2 เมษายน พบกับเลสเตอร์ซิตี้ 9 เมษายน พบเอเวอร์ตัน 16 เมษายน พบนอริช 19 เมษายน พบลิเวอร์พูล 23 เมษายน ออกไปเยือนอาร์เซนอล 2 พฤษภาคม เล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด 7 พฤษภาคม ออกไปเยือนไบรตัน 15 พฤษภาคม เจอเชลซี และ 22 พฤษภาคม ออกไปเยือนคริสตัลพาเลซ ริโอ เฟอร์ดินานด์ยอดตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันชัดเจน ว่าต่อให้ทัพปีศาจแดงมีทั้งคีเลียน เอ็มบัปเป้และเออร์ลิง ฮาแลนด์อยู่ในทีม ก็ยังไม่แกร่งพอที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตามที่วาดฝันไว้อยู่ดี ผมได้ยินผู้คนมากมายเอาแต่วิเคราะห์กันอย่างจริงจัง ว่าแมนยูไนเต็ดจะต้องใช้เวลาอีกกี่ปี เพื่อกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้อีกครั้ง ซึ่งกูรูหลายคนถึงกับฟันธงเป็นตัวเลขกันชัดเจนเลย แต่เชื่อผมเถอะ พวกคุณเดากันไม่ถูกหรอก ปัจจุบันแมนยูมีปัญหาด้านโครงสร้างหลายอย่างที่ต้องเร่งแก้ไขให้สำเร็จซะก่อน แรกสุดเลยคือการหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เหมาะสมกับสโมสรจริงๆ เมื่อคุณเจอโค้ชที่ใช่ นั่นก็เป็นเหมือนกับการตอกเสาเข็มวางโครงสร้าง จากนั้นค่อยมองหาความเป็นไปได้ว่าจะประสบความสำเร็จภายในกี่ปี แต่ระหว่างทางก็ยังมีอะไรให้ต้องทำอีกเยอะ ทั้งการวางรากฐาน ปลูกฝังปรัชญาการเล่น และวัฒนธรรมสโมสรให้กับนักเตะทุกคน มองหานักเตะใหม่ๆ ที่เหมาะกับแผนของโค้ช ซึ่งรายละเอียดยิบย่อยเหล่านี้อาจต้องใช้เวลานานถึง 3 ปีถึงจะเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจน อย่าลืมนะว่าแมนยูไนเต็ดห่างหายจากการคว้าแชมป์ลีกนาน 8 ปีแล้ว นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอำลาวงการไป และจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นวี่แววใดๆ ว่าเรากำลังจะขยับเข้าใกล้แชมป์มากกว่าเดิม และเมื่อวิเคราะห์จากการลงทุนซื้อผู้เล่นเสริมทัพตลอดช่วงที่ผ่านมา ดูจากชื่อชั้นนักเตะที่เรามีอยู่จนถึงชุดปัจจุบัน มันไม่เกี่ยวเลยว่าเราจะซื้อแข้งใหม่ด้วยค่าตัวแพงแค่ไหน ค่าเหนื่อยสูงเท่าไหร่ ชื่อเสียงโด่งดังยังไง เพราะหากทีมไม่มีโค้ชที่จะดึงศักยภาพของพวกเขาเหล่านั้นออกมาได้เต็มที่ ต่อให้มีระดับโลกครบทั้ง 11 ตำแหน่งคุณก็คว้าแชมป์ไม่ได้หรอก ฉะนั้นหากใครกำลังวาดฝันว่าหากเอ็มบัปเป้กับฮาแลนด์เลือกย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วทีมเราจะคว้าแชมป์ได้แน่ๆ ก็ขอให้เลิกเพ้อฝันไปซะก่อน เพราะหากยังมีปัญหาฝังรากลึกแบบนี้ ต่อให้มี2คนที่ว่าเราก็คว้าแชมป์ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ แกรี่ เนวิล ยอดตำนานแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าถึงแม้ทีมรักจะพึ่งพ่ายให้กับแอตเลติโกมาดริดจนตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปหมาดๆ แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่ก็คือจะได้โฟกัสกับการแย่งท็อป 4 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพียงอย่างเดียว ข้อดีหนึ่งอย่างที่แมนยูจะได้รับหลังถูกแอตเลติโกมาดริดเขี่ยตกรอบ UCL ไปเมื่อคืนก่อนก็คือ พวกเขาจะได้หันมาโฟกัสในการแย่งอันดับท็อป 4 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบเต็มตัว คือต้องยอมรับก่อนด้วยว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทำให้แมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีโอกาสมากที่สุดในการคว้าอันดับ 4 เพื่อโควต้าสุดท้ายของตั๋วลุยศึก UCL ฤดูกาลหน้า ฉะนั้นหากได้โฟกัสเป้าหมายเพียงอย่างเดียวแบบนี้แล้วก็อาจสำเร็จจริงตามที่ตั้งเป้าไว้ก็ได้ อย่างไรก็ตามตัวผมเองยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ เพราะอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญก็คือเรื่องความมั่นใจที่ดูเหมือนจะหดหายไปพอสมควร เพราะก่อนจะพ่ายกับแอตเลติโกมาดริดพวกเขาวาดฝันไว้ไกลถึงการคว้าแชมป์ UCL ฤดูกาลนี้เลยทีเดียว ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปชมเกมอยู่ขอบสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด พอทั้งสองทีมแข่งเสร็จก็เดินลงไปทักทายกับเด็กๆตามปกติ รับรู้ได้เลยว่าพวกเขาผิดหวังกันมากแค่ไหน เพราะขนาดคนคุ้นเคยยังไม่กล้าสบตาด้วยซ้ำ อารมณ์คือมันดิ่งสุดจริงๆ มาร์คัส แรชฟอร์ดนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธว่าชูนิ้วกลางใส่แฟนบอล แต่ยอมรับว่าควบคุมอารมณ์ไม่อยู่จนเกิดเป็นดราม่า มาร์คัส แรชฟอร์ดยอดกองหน้าชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้แจงเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอจากแฟนบอลรายหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า ดาวเตะวัย 24 โชว์นิ้วกลางใส่แฟนบอลหลังจบเกมที่แมนยูพ่ายให้กับแอตเลติโกมาดริด 0-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามแรชฟอร์ดได้ชี้แจงเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นผ่านทางทวิตเตอร์พร้อมแคปชั่นว่า ทุกๆเรื่องราวมี2ด้านเสมอ คลิปคลิปหนึ่งตีความหมายได้หลายพันคำ และในกรณีนี้มันก็นำไปสู่การแชร์เรื่องที่ไม่เป็นความจริงบนโลกโซเชียล หลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมทั้งโดนด่าทอ ขู่ทำร้ายร่างกาย โดนตั้งคำถามใส่อย่างหนัก และเมื่อคืนนี้ผมควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ผมอ่านและได้ยินสิ่งต่างๆเกี่ยวกับตัวเองทุกวัน มันทำให้ท้อ ไม่มีใครตำหนิฟอร์มการเล่นของผมเท่ากับตัวผมเองอีกแล้ว แต่สิ่งที่คนได้เห็นในวิดีโอมันขาดบริบทไป ผมถูกตะโกนใส่ตั้งแต่นาทีแรกที่ผมก้าวเท้าออกจากสนาม การด่าทอไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ฟุตบอลของผม คนพากันรอดูว่าผมจะตอบโต้อย่างไร โทรศัพท์รอพร้อมถ่าย แน่นอน ผมควรเดินตรงผ่านไปเลยและไม่ต้องสนใจ นั่นคือสิ่งที่เราควรทำถูกไหม ผมอยากอธิบาย2อย่าง อย่างแรกคือ สิ่งที่ผมพูดกับคนที่ด่าทอผมคือ มานี่สิ และมาพูดต่อหน้านี่มา